เซตนี้รับไปเลย200 บาทค่ะ รับบัตรหมอลำฟรี1ใบพร้อมสบู่ก้อนใหญ่อีก6ก้อนนะคะ มีจำนวนจำกัดค่ะ
บรรยากาศช่วงนี้ก็เริ่มมายืนรอซื้อบัตรกันแล้วนะครับบ้านนี้เข้างานไวครับผม อันนี้บริเวณปากทางเข้านะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้างานเหมือนกันครับผม
เหลือแค่53ใบนะจ๊ะ53ใบ53ท่านเท่านั้นนะคะ
เพื่อ มีดวงกับเขาครับ ลุ้นทอง เอาต้องเข้าแถวด้วยหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ
ปกติบางงานก็ซื้ออยู่แล้วนะคะ140 บาทถ้าอยากได้สบู่กลับบ้านนะคะ เซตนี้200 บาทได้บัตรดูหมอรำฟรี 1 ใบค่ะ
เอาต้องเขียนชื่อด้วยหรือเปล่า ซื้อบัตรเสร็จก็ต้องเขียนชื่อ
200บาทรับบัตรดูหมอรำฟรี1ใบเข้างานได้เลยพร้อมลุ้นทองได้ด้วยนะคะ
ว่างั้นนะ
มาได้ที่เพชรยินทองนะคะผู้ให้การสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
ใบเดียวครับ
สบู่ก้อนใหญ่ๆ200 บาทค่ะ
อ๋อ ต้องเขียนชื่อแล้วก็หย่อนนะครับ
ได้บัตรดูหมอลำฟรีด้วยนะคะ 1ใบใครที่ยังไม่ได้มีบัตรนะคะหรือว่าไม่ได้ซื้อบัตรนะคะ
ยังไม่เขียนดีกว่า
ปกติมาดูหมอลำก็ซื้อบัตรเข้างานอยู่แล้วนะ140 บาทเพิ่มอีกแค่60 บาทได้สบู่6ก้อนนะคะ
เป็นอย่างเนาะ
ได้แบบเหมือนได้ฟรีๆเลยตัวเฉลี่ยตกก้อนละแค่10 บาทนะคะ ก้อนใหญ่นะคะไม่ใช่ก้อนเล็กนะคะเราให้ก้อนใหญ่ๆเลยค่ะ พร้อมได้
คนรออยู่เยอะมากเลยปากทาง
บัตรดูหมอลำฟรี1ใบนะคะในราคาเพียงแค่200 บาท สุดคุ้มค่ะ มีไม่เยอะมีมาไม่เยอะนะคะสนใจเชิญได้เลย
เอา
อันเจ๊เบียร์อันเป็นอันร้านขายเหล้าต่างหากจะเอากับแม่ต่างหาก มาแม่มาแม่มาแม่
ไปเขียนชื่อกันนะครับ
ย้าย
ขออนุญาตเขียนชื่อรุ่นโชคกัน
เออถ้าก็ไปรอญี่ปุ่นเดี๋ยวยายไปเอาบัตรมาให้ก็ได้
ท่านสส
200 บาทได้บัตรดูหมอลำฟรี1ใบนะคะแล้วก็เดินเข้างานได้เลยค่ะ
นะครับท่านสส
ได้สบู่กลับบ้านไปไว้ใช้ด้วยนะคะสบู่ก้อนใหญ่ๆค่ะ
ไป
ปกติมาดูหมอลำก็ซื้อบัตรเข้างานอยู่แล้ว140นะคะอันนี้เราซื้อมาไว้ให้แล้วนะคะ
เขาอยากแท้
เรามีบัตรไว้ให้ท่านแล้วนะคะ พร้อมสบู่ด้วย6ก้อนเลยนะคะเพียงแค่200 บาท
โอ้หางบัตรให้เพิ่นแล้ว แสดงบัตรเลยครับแสดงบัตรเลย แสดงบัตรเลยครับ บัตรเลยครับ สองท่านเชิญเลยครับ
เยี่ยง แสดงบัตรเดียว
ปั๊มแขนน้ำนะครับปั๊มแขนน้ำเด้อเอาเชิญครับ
ว้า คือเต็มไวแท้ คนนี่มา ดูครับโอ้โห มานั่งรอ สุดแล้วนะครับ งานที่นี่งานของน้าชูนะครับโอ้โห
เช็คเช็ค two two ครับวันนี้ก็ต้อนรับคุณพ่อคนใหม่นะฮะสำหรับวันนี้ คุณพ่อคนใหม่เราเพิ่งเดินทางมาถึงนะฮะ
2 ทุ่มเกือบ2 ทุ่มคนเยอะขนาดนี้แล้วนะ อุ้ย สุดเกินไปแล้ว ดูฮะ กำลังจะทำการ check sound ลองเสียงครับ sound check ลองเสียงครับ เหลือเชื่อเลยแบบนี้2 ทุ่มคนมาเยอะขนาดนี้แล้ว โอ้โห สุดจัดเลยงานนี้ นี่เป็นงานแรกที่ผมเห็น2 ทุ่มเนี่ยคนเยอะขนาดนี้นะครับผม เนี่ยถ้าถึงเวลาแสดงผมไม่แน่ใจว่าจะมีที่ให้นั่งไหมเนี่ย
เรามาแล้วครับก็เลยจะบุญเหลี่ยมใส่ไล่สองจ้ะ
โอ้โห
บุญเหลี่ยมใส่ไล่สองจ้ะใส่ไล่สองแผ่น สำหรับคุณพ่อคนใหม่
โอ้ไฟแสงสีก็จัดจ้านเหลือเกินนะอาจารย์เบนซ์
จ
แสบัตา
นเหลี่ยมใส่ไล่สองครับ ของผมจัดแบ่งแล้วใหญ่ช่องแล้ว เยี่ยมมากอยู่ครับตัวท่านบนล่าครับ
โอ้ย
จานหลีโลล่า
FC แฟนคลับนี่ไหม ดีใจแทนน้าชูด้วยครับจัดงานแล้วมีคน มา ชมเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็ดีใจกับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยครับผมที่ FC หลั่งไหลกันเข้ามาชมแบบเยอะมากเลยครับ บรรยากาศสุดยอดเลยครับนะ
แต่ว่าตอนนี้ผมจัดใจผมเอา ตอนแรกผมเอาเลย อ๋อเอาคือเหล้า ใจเรา รู้ว่าจะเหลือมากไหม
ดูเอาแล้วกันพี่น้องครับผม นี่ขนาดแค่2 ทุ่มนะครับ ยังเยอะขนาดนี้ครับผม ถึงเวลาแสดงจริงๆผมว่าโอ้ไม่ต้องพูดหรอกนะครับตอนนี้ก็ทยอยมากันเรื่อยๆนะครับอยู่ข้างนอกก็อีกหลายคนนะครับหลาย ทยอยกันเข้านะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามานะครับวันนี้ก็มีลุ้นรางวัลด้วยนะครับ แจกทอง4 เส้นนะครับ ซื้อบัตรก็เขียนชื่อที่อยู่นะครับที่หางบัตรแล้วก็หย่อนลงนะครับ เดี๋ยวก็จะมีจับรางวัลนะครับ แจกทองครับผม ของผมไลฟ์สดให้ไม่ได้ครับคลื่นสัญญาณเน็ตผมไม่ดีครับผมก็อาศัยเป็นถ่ายเป็นคลิปวิดีโอลงให้แล้วกันครับ
Two, two, one, one. ขบวนล่าครับขบวนล่าผมเลยใส่ไล่สองคนไปแทน
สวัสดีอาจารย์เบนด้วยครับผมสวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานเลย สายสัญญาณน่าจะผิดช่องหรือเปล่า
อ๋อเปล่าไปเสียบปลั๊ก เดี๋ยวตั้งดูแล้วไงจะเปลี่ยนไม่ใช่เอามาตั้งใช้สุด
ครับผม โอเค ครับผมบรรยากาศช่วงนี้ประมาณนี้ครับ2 ทุ่มนิดๆครับนะ
มันถึงแต่ว่าที่อัพโหลดแบบไม่แรงใช่ไหมที่จะอัพโหลดวางโทรศัพท์ทิ้งไว้
แต่